นี่ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับวิธีการทำคะน้าน้ำมันหอยสูตรนี้อร่อยมากๆ อร่อยเหมือนร้านดังเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะคะน้าน้ำมันหอยค่ะ อันนี้คะน้าที่เราซื้อมาเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ ก็ให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะสำหรับสูตรคะน้าน้ำมันหอยสูตรวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่อร่อยเหมือนร้านดังเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปทานที่ร้านนะทำเองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้พี่ขวดก็ซื้อคะน้าฮ่องกงมาครึ่งกิโลนะคะ ก็ให้เราล้างทำความสะอาด อันนี้พี่ขวดล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แช่เบกกิ้งโซดาสักหน่อยนึง เสร็จแล้วให้เรามาปอกเปลือกก้านออกค่ะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วคะน้าฮ่องกงเนี่ยก้านเขาจะไม่ค่อยแข็งนะ ใครที่ที่บ้านไม่ได้มีเด็กหรือว่าไม่มีผู้สูงอายุอยู่ ไม่จำเป็นต้องลอกเปลือกออกก็ได้นะคะ อันนี้พอดีมีคุณแม่แล้วก็หลานๆทานด้วย ก็เลยลอกเปลือกออกซะหน่อยค่ะ นี่นะคะก็จะลอกได้แบบนี้เลยนะ ก็ให้เราลอกเตรียมไว้ทั้งหมดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปอกเปลือกคะน้าไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ให้เตรียมมาตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ เสร็จแล้วก็นำคะน้าลงลวกค่ะ เราก็จะใช้เวลาในการลวกคะน้าไม่นานนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่บ้าน ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุอยู่ หรือว่ามีเด็กๆอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาลวกเพิ่มไปนิดนึง เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ใบคะน้าเขาก็จะสุกเร็วอยู่แล้ว แต่ส่วนที่จะแข็งก็คือส่วนของก้านนี่เองนะคะ ก็พยายามกดๆก้านให้จมน้ำ เขาก็จะได้สุกเร็วขึ้นค่ะ พอคะน้าใกล้จะสุกนะคะ ให้เราเตรียมน้ำใส่น้ำแข็งแบบนี้รอไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำคะน้ามาน็อกในน้ำเย็นค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่ขวดก็จะช้อนขึ้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปน็อกในน้ำเย็นทันทีนะคะ เราจะแช่ไว้ไม่นานค่ะ แค่เขาพอคลายความร้อนก็พอนะ พอเขาคลายความร้อนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าต้องการชิ้นประมาณไหน จะใช้ทานทีเดียวเป็นต้นเลยก็ได้ หรือว่าเราจะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่จานเตรียมไว้ก่อนได้เลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เจียวกระเทียมเตรียมไว้นะคะ ก็ให้เจียวรอไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำซอสกันค่ะ น้ำซอสก็จะใช้แค่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวโพดเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำที่ตัวน้ำซอสกันก่อนนะคะ สำหรับคะน้าครึ่งกิโลนะคะ จะใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า 150 ml นะคะ แล้วไปเตรียมตั้งไฟกันได้เลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวเขาด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ตัวน้ำซอสเนี่ยเราจะต้องออกรสชาติแบบเข้มข้นแต่ว่าไม่เค็มจัดนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เขาละลายเลยค่ะ
ว่าเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำแป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้แล้ว ใส่ลงไปได้เลย แต่ตรงนี้ต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วที่สำคัญใส่ปุ๊บต้องคนเลยทันทีนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะกอดกันเป็นก้อนค่ะ แล้วเราค่อยมาดูว่าเขาเหนียวพอหรือยัง ถ้าเกิดว่าเขาเหนียวน้อยไปเราก็ค่อยเติมเพิ่มได้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมราดลงบนคะน้าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราโรยกระเทียมเจียวลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับวิธีการทำคะน้าน้ำมันหอยสูตรนี้อร่อยมากๆ อร่อยเหมือนร้านดังเลยนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ